ได้เวลารู้ฟ้าทันฝนสวัสดีวันศุกร์ครับพ่อพ่อแม่แม่หยุดงานหรือว่าอยู่บ้านกันครับวันนี้เออทำอะไรกันอยู่แม่วันนี้เข้าพรรษามาได้วันหนึ่งแล้วโอ้ยควันหลงงานบุญแห่เทียนยังคึกคักม่วนเวอร์ม่วนคักอยู่เลยนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ทางภาคอีสานไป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 ตามผมไปดูกันครับนี่โอ้โหปกติงานแห่เทียนพรรษาเขาก็จะมีนางแห่นางรำนางฟ้อนใช่ไหมครับแต่ปีนี้ที่อุบลโอ้เห็นกันหรือยังครับพ่อพ่อแม่แม่นี่มีนางอาบนางหาบด้วยเป็นยังไงหรอดูนี้เลยครับ
สาวๆก็จะต้องนำเรียนคุณผู้ชมแบบนี้นะครับนี่คือวิถีวัฒนธรรมของชาวอีสานที่แท้ทรูนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยไปตักน้ำสาง น้ำสางครับเป็นภาษาอีสานซึ่งแปลว่าน้ำที่เราขุดขึ้นจากบ่อนั่นเอง
โอ้โหนี่แหละครับพ่อพ่อแม่แม่เป็นยังไงเป็นยังไงโอ้โห ทำเอาคนที่ไปดูฮือฮากันใหญ่เลยนะครับขบวนสาวน้อยหาบน้ำแสดงถึงวิถีชีวิตคนอีสานดั้งเดิมกับการไปอาบน้ำก็ถอดผ้าใส่ผ้าถุงนุ่งกระโจมอกเน่มีสั้นมีสั้นด้วย กลางถนนกันไปเลยจ้าผู้บรรยายบอกว่านี่คือวิถีชีวิตดั้งเดิมเนาะกับการไปอาบน้ำสร้างหรือว่าน้ำบ่อนี่ถือเป็นขบวนแห่ที่หลายคนบอกโอ้โหสุดปังรสแมนแตนมากเลยนะครับเป็นมิติใหม่ของขบวนแห่เทียนพรรษาในปีนี้เลยก็ว่าได้ครับเอาเอาเอาคักบอคักบอวันนี้อย่าให้สิ้นเฮียเด้อถ้าสิ้นเฮียแล้วเสียว <laughs> โอ้ยแซวเล่นอ้าวมาอันนี้ไม่ต้องเสียวนะเรื่องฟ้าฝนเนี่ยที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนมันเบาลงแล้วโอ้ทั้งลมมรสุมเอยแล้วก็ล่องมรสุมมันเลื่อนขึ้นไปเหนือบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับฝนลดลงแต่วันนี้จนถึงช่วงกลางสัปดาห์หน้าเนาะคลื่นลมคลื่นลมอะไรก็เบาลงไปด้วยนะครับแต่ไฮไลท์อากาศในวันนี้ยังคงต้องจับตาในพื้นที่ทางภาคใต้ตั้งแต่เช้าเลยตกกระจายได้ทั่วทางภาคนะครับมาทางฝั่งอันดามันแถวแถวระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนะครับพอเที่ยงคล้อยไปทางบ่ายๆหน่อยนะฝนจะมาแถวแถวชุมพรสุราษฎร์นครศรีพัทลุงสงขลาลงไปจนถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะครับสัก สามสี่โมงเย็นฝนจะลามขึ้นต่อในพื้นที่ซีกตะวันตกแถวแถวประจวบเพชรบุรีราชบุรีกาญจนบุรีแล้วก็จังหวัดตากนะครับภาคกลางที่ติดกับซีกตะวันตกแถวแถวสุพรรณชัยนาทอ่างทองอุทัยนครสวรรค์พิจงพิจิตรสุโขทัยมีฝนเหมือนกันแต่ที่มีฝนหนักเวอร์นะฮะที่กำแพงเพชรครับพ่อพ่อแม่แม่ตอนสองทุ่มอย่าประมาทเด็ดขาดใครอยู่ที่อำเภอเมืองคลองขลุงไทรทองวัฒนาบึงสามัคคีขานุวรลักษ์นะครับรวมถึงที่ลพบุรีอยุธยา ตั้งรับกันดีๆนะครับพ่อพ่อแม่แม่เอาแต่ช่วงบ่ายเนี่ยนะฮะในพื้นที่ทางภาคเหนือแถวแถวแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่มีโอกาสฝนตกได้เยอะแต่จริงๆทางเหนือเนี่ยตกกระจายได้ทั่วทางภาคเลยนะครับอยู่อีสานโอ้โห ฉ่ำฟ้าฉ่ำฝนตกได้ทั่วเหมือนกันโดยเฉพาะที่ขอนแก่นเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายแต่ดุกดุกยังงวนหลับเพลินพอพ่อแม่แม่อยู่ในพื้นที่แถวแถวโคราชตอนบนบนติดกับชัยภูมิโอ้โห ฝนถล่มอย่างแน่นอนเลยนะครับนี่กรุงเทพปริมณฑลนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีแถวแถวสามโคกคลองหลวงธัญบุรีลำลูกกาแล้วก็ต่อเนื่องไปที่นครนายกปราจีนบุรีในพื้นที่อำเภอเมืองบ้านสร้างประจันตคามศรีมหาโพธิ์แล้วก็ศรีมโหสถโอ้โห ตกไปทั่วหมดเลยนะครับสระกงสระแก้วก็ตกได้อีกเหมือนกันเอาจริงฝนเบาลงแต่ยังคงตกกระจายอยู่เพราะฉะนั้นโอกาสเกิดฝนตกสะสมยังมีมากอยู่นะครับพ่อพ่อแม่แม่เพราะฉะนั้นเนี่ยยังคงต้องระวังอันตรายจากน้ำที่มันรอระบายไม่ทันเนาะเออมันก็เลยทำให้แบบท่วมเทิมหลายพื้นที่เนี่ยปภเขาสรุปมานะว่าช่วงก่อนหน้านี้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่เก้าจังหวัดมีคนตายหนึ่งคนที่โคราชและใครอยู่ในพื้นที่ตอนบนของแม่น้ำป่าสักแถวแถวจังหวัดเลยเพชรบูรณ์เรื่อยลงมาที่ลพบุรีสระบุรีครับพ่อพ่อแม่แม่นี่ระวังอันตรายจากน้ำล้นตลิ่งด้วยฝนตกมาเยอะน้ำสะสมน้ำจากแม่น้ำก็เอ่อขึ้นมาได้นะครับนอกจากภัยน้ำท่วมแล้วภัยจากลมวาตภัยเกิดขึ้นสิบสามจังหวัดมีตายหนึ่งสังเวยที่จังหวัดชลบุรีนะครับเรื่องฟ้าเรื่องฝนประมาทกันไม่ได้จริงๆเลยนะครับเอาไหนๆวันนี้วันศุกร์ครับพ่อพ่อแม่แม่ขอให้ปัญญาจงบังเกิดแก่ทุกคนเหมือนฝนที่โอ้โหนี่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 สาลงมาเต็มเลยนะครับรู้ฟ้าทันฝนตะวันโด่งกับพงทุกวันที่นี่สวัสดีครับ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม